สวัสดีค่ะมาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักสามเศร้าของชาวธาตุน้ำนะ ชาวธาตุน้ำคือชาวราศีมีนกรกฎพิจิกค่ะ ประจำเดือนเมษายน 2567 นะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุน้ำก่อนนะ ไพ่ใบแรกค่ะขึ้นมาเป็น The Tower เนาะ ในตอนนี้อาจจะมีเรื่องมีปัญหามีประเด็นกันค่ะ ระหว่างคุณกับคนรักนะ เหมือนกับว่าไม่เข้าใจกัน แล้วก็มีการแบบ ใช้อารมณ์กันนะคะ บอกเลิกบอก move on กันไปนะในตอนนี้ค่ะ หรือก่อนหน้านี้ก็เป็นไปได้ หรือจะภายในเดือนนี้ก็เป็นไปได้เนาะว่าพลังงานขึ้นมาเป็นฝั่งของชาวธาตุน้ำนะคะ 6 ดาบ Nine of Pentacles The Magician แต่ชาวธาตุน้ำเองค่ะ ต้องบอกเลยว่าในใจแล้วตัดเขาไม่ได้เนาะ พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ พยายามที่จะรักษาสถานการณ์ความสัมพันธ์ไว้อะค่ะ เพียงแต่ว่าในช่วงที่มีปัญหามีประเด็นอาจจะแบบ ด้วยอารมณ์โมโหเนาะ ก็มีการประชดประชันบอกเลิกบอกลากันไปอะค่ะ The Moon เครียดเนาะ กลัวว่าจะ เขาเรียกกลัวว่าจะจบจะจากกันจริงๆอะค่ะ ในเวลาที่หายโกรธหายงอนก็เหมือนกับว่าคิดถึงอยากที่จะ คุยอยากที่จะเคลียร์ใจนะคะ สองเหรียญ Nine of Swords ยังไงก็ตัดกันไม่ขาดเนาะพลังงานของสองเหรียญขึ้นมานะคะ เหมือนกับว่าโอเคแหละ ช่วงนี้อาจจะห่างกันอาจจะ หยุดกันไปสักพักหนึ่งอะเดี๋ยว เรียกอะไรหลังสงกรานต์เนี่ยจะมีการกลับมาคุยกัน มีการกลับมา ปรับความเข้าใจกันใหม่ค่ะ The Hanged Man กังวลใจนะ ชาวธาตุน้ำกังวลใจค่ะ กลัวเนาะ กลัวว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไม่เหมือนเดิมนะคะ The Hanged Man ค่ะ สามถ้วย และ Queen of Swords อ่ะ ค่ะ ก็บอกเลยว่ากำลังคิดกำลังตัดสินใจอยู่เนาะว่าจะยังไงต่อความสัมพันธ์นะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำที่อยู่ใน รักสามเศร้านะคะ ในตอนนี้บอกเลยว่า ระหว่างคุณกับเขานะ จะมีเรื่องมีปัญหากันที่แบบเป็นเรื่องใหญ่ปัญหาใหญ่ เป็นเรื่องที่คุณกับเขาทะเลาะกันแบบรุนแรงอะค่ะ มีการบอกยุติความสัมพันธ์บอก move on แล้วก็ ห่างกันไปหรือว่ามีการงอนยังไม่พูดกันเนาะ ในตรงนี้ค่ะ ชาวธาตุน้ำยังมีใจให้กับเขาอยู่ยังไงแล้วยังรักเขาอยู่เขาคนนี้เป็นคนที่ แบบตรงสเปคตรงไทยอะตอบโจทย์ทุกๆอย่างของชาวธาตุน้ำอะค่ะ ในตรงนี้นะคะ ชาวธาตุน้ำกังวลใจมากๆ กลัวว่าความสัมพันธ์นี้มันจะจบจะจากกันจริงๆเนาะค่ะ ยังไงแล้วบอกเลยว่าในหลังสงกรานต์นี้จะได้กลับมาคุยเคลียร์ใจกันกลับมา return คืนดีกันใหม่ เพราะว่าตัดกันไม่ขาดค่ะ ในตรงนี้บอกเลยว่าพลังงานของเขาแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่ มีเสน่ห์เป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนที่ มีคน เขาเรียกอะไรมันเป็น พลังงานที่ดึงดูดคนอื่นๆเข้ามาในความสัมพันธ์เนาะมันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมัน ตกอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ ในตรงนี้เนาะเขายังไม่สามารถที่จะเคลียร์ตัวเองได้เขายังไม่สามารถที่จะ ทำอะไรให้มันชัดเจนได้ ช่วงนี้ชาวธาตุน้ำก็ คิดเยอะคิดมากแหละค่ะในหลายๆคนนอนไม่หลับเนาะกังวลใจค่ะเครียดกดดันนะแต่ก็บอกเลยค่ะว่าด้วยพลังงานของไพ่แล้วอะชาวธาตุน้ำเนาะที่อยู่ในสถานการณ์ความรักสามเศร้าค่ะยังไม่สามารถที่จะ หลุดพ้นจาก สถานการณ์นี้ได้ยังอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ยังอยู่ในความสัมพันธ์แบบ third party เนาะ ทั้งที่พยายามที่จะตัดใจแล้วเหมือนกับเหตุการณ์เนี้ยมันเข้ามาแล้วชาวธาตุน้ำก็พยายามที่จะตัดใจนะแต่สุดท้ายแล้วมันก็ทนเสียงเรียกร้องของหัวใจตัวเองไม่ไหวอะค่ะ มันก็ยังพร้อมที่จะให้อภัยเขายังอยากที่จะมีเขาอยู่ข้างๆยังอยากที่จะมีเขาอยู่ข้างๆกายนะ ก็บอกเลยค่ะว่าสุดท้ายแล้ว ตัดกันไม่ขาดสุดท้ายแล้วก็มีการกลับมาคุยกลับมาเคลียร์ใจแล้วก็ยังอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์แบบเราสามคนอยู่ค่ะ โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ The Moon ค่ะ สองดาบ คิดไม่ตกเหมือนกันเนาะกลุ้มอกกลุ้มใจอยู่ค่ะ The Lover The Hanged Man เขากับชาวธาตุน้ำก็ไม่ต่างกันเนาะ ก็กลุ้มใจกังวลใจเนาะ ตัดสินใจไม่ได้ค่ะ สามดาบเนาะก็ยังอยู่ในสถานการณ์เนี้ยค่ะรักสามเศร้าเราสามคนที่ตัดกันไม่ขาดที่ไม่สามารถที่จะเคลียร์ตัวเองได้ไม่สามารถที่จะเคลียร์ปัญหานี้ได้Queen of Swords Page of Wands The World ค่ะ เจ็ดไม้ และ10เหรียญ โอเคค่ะ สำหรับ พลังงานของเขานะคะก็บอกเลยว่าตอนนี้เขาก็คิดกังวลใจกลุ้มใจเหมือนกันแล้วก็เหมือนเขาก็ตัดใจไม่ได้เหมือนกันนะคะให้ตัดให้ขาดเลยเขาก็ตัดไม่ได้มันก็เหมือน อยู่ต่อก็อึดอัดรู้สึกว่ามันไม่สามารถที่จะเคลียร์ปัญหาเหล่านี้ได้อะเหมือนเคลียร์ตัวเองไม่ได้อะค่ะแต่ให้ไปต่อมันก็ เหมือนมีปัญหามีประเด็นกันแล้วเขาก็กลุ้มใจเครียดเนาะถามว่าเขารักไหมเขายังรักอยู่นะเนี่ย The Lover ขึ้นมาเป็นความรักลุ่มหลงอะค่ะแต่ก็ไม่สามารถที่จะเคลียร์ตัวเองได้สามดาบขึ้นมา พยายามตัดสินใจแล้วแต่ว่ามันก็ ตัดไม่ได้ตัดใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้แม้แต่ชาวธาตุน้ำเองยิ่งนานวันเขาก็ยิ่งผูกพันยิ่งนานวันเขาก็ยิ่งมีใจยิ่งรักชาวธาตุน้ำอะค่ะในตรงนี้นะคะมันเหมือนกับว่า ในความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่อะมัน พัวพันกันมานานหรือผูกพันกันมานานนะคะจนมันยากที่จะตัดมันตัดลงแบบง่ายดายอ่ะมันไม่ได้ ในตรงนี้ค่ะปัญหาประเด็นระหว่างคุณกับเขามันแบบเป็นเรื่องของความหึงหวงเข้ามาด้วยเป็นเรื่องของ ความไม่เข้าใจกันหรือว่าเรื่องของเวลาด้วยอะค่ะที่เหมือนกับชาวธาตุน้ำกับเขาอาจจะมีประเด็นกันอะเรื่องของเวลาเนาะเรื่องของการ take care ดูแลกันนะคะ แต่ก็บอกเลยว่ายังไงแล้วเนาะเขาก็ตัดใจจากชาวธาตุน้ำไม่ได้เช่นกันแล้วก็ยังเลือกที่จะกลับมาเคลียร์ใจเลือกที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นะคะสุดท้ายแล้วเขาก็ตัดชาวธาตุน้ำไม่ได้นะคะ ค่ะมาดูกันนะคะว่าคุณจะตัดเขาได้ไหมในความสัมพันธ์นี้ The Hierophant ค่ะ5เหรียญ2ไม้ ตัดไม่ขาดนะในความสัมพันธ์นี้มันเป็นความรู้สึกผูกพันนะคะระหว่างคุณกับเขาเนาะมันเป็นเรื่องของบุญทำกรรมแต่งเนาะเหมือนคุณกับเขาอะค่ะทำบุญทำกรรมร่วมกันมามันทำให้ต้องมาพบมาเจอกับปัญหาความรักแบบนี้ก็เพราะว่าเหมือนผลกรรมที่ทำร่วมกันมาค่ะแม้แต่คุณจะรู้สึกว่าคุณวิ่งตามเขาอยู่ฝ่ายเดียวแต่คุณก็ยังรู้สึกว่าอยากมีเขาอยู่ในความสัมพันธ์อะไม่ว่ามันจะมีปัญหามีประเด็นอะไรกันเกิดขึ้นคุณก็ตัดใจจากเขาไม่ได้เนาะในตรงนี้ค่ะบางครั้งบางทีมันก็ มองหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองเนาะมองหาว่าจะออกจากความสัมพันธ์นี้ยังไงแต่ก็มัน ไม่สามารถที่จะตัดใจได้จริงๆอะค่ะ นะคะสุดท้ายแล้วเนาะก็อยากจะคืนดีอยากจะ return เนาะ แม้จะมีปัญหามีประเด็น5ไม้นะคะแล้วก็3ไม้5ไม้แล้วก็4ดาบเนาะ ก็เครียดกังวลใจกดดันอยู่อะค่ะแต่ก็ตัดไม่ได้ สุดท้ายแล้วมันมีพลังงานของการกลับมาคืนดี return เริ่มต้นใหม่นะแม้แต่ว่ามันจะมีปัญหามีประเด็นมีเรื่องกลุ้มอกกลุ้มใจอะค่ะก็ทบทวนตัวเองอยู่แหละทบทวนความสัมพันธ์อยู่แต่สุดท้ายแล้วมันก็ ใจก็ยังบอกว่าเขาคือคนที่ใช่สุดท้ายแล้วตัดไม่ได้ค่ะตัดใจจากเขาไม่ได้ จะหลุดพ้นจากความสัมพันธ์นี้ไหมเอ่ย5ดาบค่ะ King of Swords 5ถ้วย ก็ยากพอสมควรนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้ว อย่างที่มิกาบอกไปเนาะว่าพลังงานอะไม่ว่ามันจะมีปัญหามีประเด็นมีเรื่องให้ผิดหวังมีเรื่องให้เสียใจยังไงอะค่ะมันก็ ยังคงมีใจให้กับเขาอะแล้วยังคงคิดว่าสักวันหนึ่งอะมันจะดีกว่านี้สักวันหนึ่งมันจะหาหนทางได้หาทางออกให้กับความสัมพันธ์ได้เนาะ8ถ้วยเดอะซันค่ะตามมาด้วย6ไม้ก็ไม่ว่ายังไงแล้วเนาะไม่ว่าจะผิดหวังหรือว่า move on จากกันกี่รอบอะมันเหมือนกับ ตัดขาดกันบอกเลิกกัน มันเหมือนรักๆเลิกๆอะค่ะสุดท้ายเราก็กลับมาคือดี return กลับมาเริ่มต้นใหม่กันนะ ในตรงนี้มันยังไม่สามารถที่จะหลุดพ้นนะคะ ยังไม่สามารถที่จะออกจากความสัมพันธ์นี้ได้เนาะยังอยู่ในความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้าเรา3คนนะคะ โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าเขารักคุณอยู่ไหมเอ่ย Queen of Cup ค่ะ 9 ไม้เนาะยังรักอยู่ค่ะ ทั้งที่รู้ว่าปัญหาเยอะประเด็นเยอะระหว่างคุณกับเขามันเหมือนกับ เขาเรียกว่าเผชิญอุปสรรคปัญหามาด้วยกันเนาะสุดท้ายแล้วมันยังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นะคะถึงจะมีอุปสรรคมีปัญหามากแค่ไหนเขาก็ไม่อาจจะปล่อยมือจากคุณเนาะเลือกที่จะมีคุณไว้ในความสัมพันธ์นะคะเพราะเหมือนยิ่งนานวันยิ่งผูกพันยิ่งนานวันยิ่งมีใจอะค่ะในตรงนี้เนาะ เขาเคยคิดที่จะ move on ไหมคะ Page of Cup The Devil 2 เหรียญไม่ค่ะ เขาไม่ได้คิดที่จะ move on เนาะเขาต้องการมีคุณไว้ในความสัมพันธ์ในตรงนี้มันเป็นความรักลุ่มหลงอะค่ะ อย่างที่มิกาบอกเนาะมันเป็นความรักเสน่หา มันเป็นความรักที่เขารู้สึกว่าเขาอยู่ใกล้คุณแล้วเขารู้สึกว่า มันผูกพันอะสุดท้ายแล้วเขาตัดคุณไม่ขาดหรอกค่ะ มันเหมือนกับว่ามันเป็นความผูกพันที่คุณกับเขามีให้กันมานานอะมันจน ไม่สามารถที่จะถอนตัวถอนใจได้ King of Cup นะคะ Queen of Wands แล้วก็9ถ้วย ยิ่งชัดเจนค่ะว่าเขายังตัดใจจากชาวธาตุน้ำไม่ได้เนาะในตรงนี้ค่ะ มันอย่างที่มิกาบอกเนาะยิ่งนานวันมันก็ยิ่งผูกพันนะคะมันกลายเป็นความผูกพันที่มัน เขาเรียกอะไรฝังลึกอะที่มันไม่สามารถจะถอนตัวจากกันได้ง่ายๆอะค่ะ ในตรงนี้เขายังพร้อมที่จะดูแล take care ชาวธาตุน้ำอยู่เนาะค่ะยังไงแล้วบอกเลยว่าเขาก็ยังวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์นี้แหละ ยังไม่สามารถที่จะตัดใจจากชาวธาตุน้ำได้เช่นกันค่ะ โอเคค่ะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปเนาะ Wheel of Fortune ค่ะ ยังคงผูกพันยังคงแบบ สานความสัมพันธ์กันต่อเนาะ The Lover ค่ะ King of Wands 5 ไม้ ถามว่าปัญหาประเด็นหมดไปไหม อุปสรรคหมดไปไหม ไม่หมดค่ะ มันก็ยังคงมีปัญหา มีประเด็นเข้ามาในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนาะ King of Swords ค่ะ Death Judgment แต่เหมือนว่าก่อนหน้านี้ปัญหาประเด็นที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ มันจะค่อยๆคลี่คลายเนาะ มันจะค่อยๆดีขึ้น 7 ดาบค่ะ 2 ดาบ 3 ไม้อะอย่างที่มิกาบอกนะคะว่าในหลายๆคู่ที่โกรธกันอยู่ที่มีปัญหามีประเด็นกันอยู่นะ เดี๋ยวจะได้กลับมาคืนดี return กลับมาเคลียร์ใจกันค่ะ ในหลายๆคู่บอกเลยค่ะว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางร่วมกันไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นทริปท่องเที่ยวเนาะที่จะได้ มีเวลาอยู่ด้วยกันมีเวลาที่จะปรับความสัมพันธ์กันนะคะในตรงนี้มันก็ต้องบอกเลยค่ะว่าความสัมพันธ์ยังเป็นความรักลุ่มหลงอยู่เนาะระหว่างคุณกับเขาแล้วก็ยังเป็นอะไรที่มันมีความมั่นคงอะถึงจะอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์แบบเนี้ยแต่ว่าก็ไม่คิดที่จะเปลี่ยนใจอะค่ะ ถามว่า อุปสรรคปัญหายังมีเข้ามาอยู่ไหมก็ยังมีเข้ามาค่ะ มันเป็นเรื่องของความไม่เข้าใจกันเป็นเรื่องของความหึงหวงเนาะที่มีขึ้นมาแบบชัดเจนขึ้นมาค่ะ ในตรงนี้ค่ะ คุณนะคะ ชาวธาตุน้ำก็พยายามที่จะตัดใจแล้วล่ะพยายามที่จะ คิดหาหนทางออกให้กับความสัมพันธ์เนี้ยแต่สุดท้ายแล้วมันทำไม่ได้ สุดท้ายแล้วใจอ่อนค่ะ พอเขากลับเข้ามา return คืนดีก็เหมือนกับความโกรธความแบบที่เคยคิดว่าจะเข้มแข็งที่เคยคิดว่าจะสามารถหลุดพ้นจาก ความสัมพันธ์นี้ได้อะสุดท้ายแล้วมันก็ใจอ่อนนะคะสุดท้ายแล้วตัดสินใจที่จะไปต่อความสัมพันธ์นี้เนาะไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นนะคะก็พร้อมที่จะ ฟันฝ่าพร้อมที่จะแก้ไขพร้อมที่จะไปต่อความสัมพันธ์นี้เนาะบางครั้งบางทีอะค่ะมันตัดใจไม่ได้จริงๆว่าสองดาบขึ้นมาเนี่ยมันเหมือน จะให้ move on ก็ทำไม่ได้หรือว่าอยู่ต่อก็รู้สึกอึดอัดอะค่ะแต่ก็เหมือนใจอ่อนเนาะพอเขาเข้ามาแบบ คุยเข้ามาเคลียร์ใจอะค่ะก็เหมือนให้อภัยเนาะสุดท้ายแล้วให้อภัยเขาสุดท้ายแล้วยืน คืนดี return นะคะแล้วก็ไปต่อความสัมพันธ์เนาะสุดท้ายแล้วไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะมัน เหมือนกับ พร้อมที่จะยอมรับผลของมันนะคะ ไม่ว่าปลายทางของความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงเหมือนชาวธาตุน้ำก็พร้อมที่จะไปให้สุดทางรักครั้งนี้ค่ะ ค่ะยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวธาตุน้ำนะคะราศีมีนกรกฎพิจิกนะที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้านะคะก็ขอให้อุปสรรคปัญหาต่างๆผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะและกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ